ช่างดอยครับเกียร์ นะครับ Sportage พาครอบครัวมาเหมือนเดิมนะครับ อู่ช่างดอยบ้านท่อครับวันนี้ช่างดอยก็ มาเยี่ยมเยือนโอ้โหมีนี่
มีของฝากครับ
รถด่วนนะครับหนอนนะครับโอ้โห
เดี๋ยวแบ่งให้บกครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะครับ โอ้จิกกุงนี่เมืองแต๊ะๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
อันนี้ของฝากเชียงดาว
จิกกุงนะปุ๊บแปลงนั่นน่ะ ฮะ ว่าไงลูก ฮะ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็มาก่อน
อันที่แล้วมา
ฮะ มาเนาะวันนี้พ่อจะมาขาขึ้นนะ เดี๋ยวต้องลงจะลงก็ได้นะ ให้แม่ถ่ายรูปก็ได้นะ
วันนี้เตรียมเครื่องมือมาด้วยครับรถช่าง
อ๋อในรถช่างนะครับ
ครับ
ช่างดอยบ้านท่อช่างดอยนี้ซ่อมอะไรบ้างครับรถยนต์ทั่วไป
รถยนต์ทั่วไปครับ
ครับแล้วรับพวกติดวินไหม
อ๋อไม่ได้รับครับ
โหอีกหน่อยต้องรับแล้วฮะ จะได้รับติดวินใส่ดิฟล็อกอะไรเงี้ย
ผมทำพวกไวริงสายไฟครับ
อ๋อถนัดเรื่องสายไฟ
ครับสายไฟแล้ววางเครื่องครับ
วางเครื่อง
ครับ
สายไฟเอางี้เลยผมมีคำถามเด็ดละ
ครับ
สายไฟเนี่ยถ้าสมมติว่ารถหงรถเราเดี๋ยวรถเดิมเนี่ยเรามาคุยทางนี้ดีกว่าช่างดอย ไหนๆก็เจอช่างดอยละช่างดอยผมมีคำถามนะช่างดอยสมมุติว่ารถเราเนี่ยมันมากปีละเราต้องการไวริ่งสายไฟใหม่ ความว่าไวริ่งสายไฟนี่ผมโละสายไฟเก่าทั้งระบบออกเลยได้ไหม
ได้เลยครับ
เพราะอะไรบางทีมันสายไฟมัน
จริงๆจริงๆสเปคของ Mercedes-Benz กับ BM เนี่ยเขามีเปลี่ยนสายไฟนะครับ
ครับ ครับ
เขาใช้ไประยะหนึ่งเขาต้องการเปลี่ยน
ระยะนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ของเบนซ์นี่แสนโลนี่ต้องเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วครับ
เพราะถ้าไม่เปลี่ยนคืออะไรมันกรอบ
ไฟลุกครับ
มันกรอบ
เพราะว่ามันกรอบแล้วจะทำให้เกิดการอาร์ค
อ๋อ
เพราะว่ารถเบนซ์พวกอะไรรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะใช้ไฟที่ค่อนข้างเยอะ
คือช่างดอยชำนาญรถอะไรบ้างรถเบนซ์
ผมก็ทำพวกรถญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
รถยุโรป ครับ
ครับ
รถสมมติแสนโลโอ้แสนโลนิดเดียวเองนะถ้ารถญี่ปุ่นนี่ถือว่านิดเดียวเองนะ
แสนโลนี่ นิดเดียวครับ ก็ไอ้พวกรถพอต้องดูสเปครถที่ใช้ไฟอะครับ
ครับครับ
อย่างญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพวกรีเลย์เข้ามาช่วยแล้ว
ครับ
จะย่นระยะทางของสายไฟเยอะ
ครับ
ครับ แต่ก็มีปัญหาเรื่อง drop นั่นแหละครับ
มันขึ้นอยู่อย่างนี้ด้วยเนาะช่างดอยแสนโลแต่ว่าใช้ทุกวันมันก็ปีน้อย
ใช่ครับ
เช่นบางคนอาจจะแสนโลใน2 ปี
ครับ
เราให้นับบางคนนี่แสนโล10 ปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปีเยอะๆก็ควรจะเปลี่ยน
ใช่ ควรจะเปลี่ยนชุดไฟตรวจเช็คครับตรวจเช็คก่อน
ควรจะเปลี่ยนหมายความว่า ผมเอา สายไฟเก่าเนี่ยยกทั้งยวงออกเลย
ครับ เบิกศูนย์ใหม่มาใส่เป็นชุดก็มีครับ หรือว่าเราจะซื้อ
อ่า ครับ
รถซื้อ สายไฟมาต่อเองตามบางจุดก็ได้ครับ
เพราะอะไรครับมันกรอบ
มันกรอบ
มันแตก
แต่ใช่ครับ
นะครับ บางที ถ้ามันขาดเส้นสองเส้นนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบางที
ก็ทำให้รถวิ่งไม่เสถียรนะครับ สะดุดบ้าง
อ่า อ่า
รวนหาไม่เจอบ้างนี่ครับ
ครับครับรถสไตล์ดีเซลนี้ถ้าเกิดพวกสายไฟพวกนี้ขาดเขินอะไรขึ้นมามีสิทธิ์ไฟลุกไหมครับ
โอกาสมีนะครับ
ครับก็ดีเซลมันก็ลุกไฟยากอยู่
ก็ มันจะช็อตไปถึงแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่จะระเบิดก่อนนะครับ ถ้ารุนแรงนะครับ
อ๋อ ครับครับอืม
เพราะรถดีเซลรุ่นใหม่ๆนี่ โอกาสไฟลุกไฟช็อตนี่มีเยอะกว่ารถรุ่นเก่านะฮะเพราะว่า
ครับ
ไดชาร์จอะไรก็สั่งงานโดยกล่องหมดเลย
ครับ
ครับ มันก็จะช็อตไปถึงกล่องข้างในอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ
อืม โอเคคราวนี้คุยถึงเรื่องงบประมาณสมมุติผมมีกระบะดีเซลอย่างสปอร์ตไรเดอร์ของบกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
D4D 18 ปี โละสายไฟทั้งหมด ใช้เอาสายไฟชุดใหม่ทั้งยวงเบิกศูนย์มาใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับงบประมาณ
ครับเบิกศูนย์มา โอ้ประมาณนะครับ ต้องเช็คราคาในศูนย์อีกทีนะครับ
ครับผมคร่าวๆพอรู้ไหม
คร่าวๆก็จะ10,000 กว่าบาทนะครับ
นะครับ
ครับ
พวกปลั๊กอ่ะ
มันจะมาใหม่หมดเลยครับ
ครับ
ของแท้มาจะมาเป็นปลั๊กใหม่หมดเลยเสียบอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ไม่มีการตัดต่อเลยครับ
อะไรที่มันติดขั้วเดิมอ่ะสมมุติว่า เครื่องเนี่ยมันมีขั้ว
ครับ
ที่เราเสียบเข้าไปคราวนี้มันกรอบที่ไอ้ตรงที่ขั้วมันติดเครื่องอ่ะดิ
จะมีอะไรอยู่ครับปลั๊กเดี๋ยวนี้มีขายแล้วครับ
เพราะว่าถ้าสมมติเราเปลี่ยนตรงชุดสายไฟ
โทษนะครับ ครับ
เดี๋ยวนี้แตะอะไรก็แตก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ร้อนเนี่ยความมากับความร้อนนะครับ
แตะอะไรก็แตกตับกิ๊บกิ๊บก็แตก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วไอ้ขั้วที่มันเสียบอยู่ตรงตัวรถเนี่ยเปลี่ยนทั้งผู้ทั้งเมียเลยไหม
มีอะไรมีครับมี
มีใช่ไหม
ศูนย์มีครับ
นะครับถ้าไหนไหนเปลี่ยนแล้วก็บางทีก็อยากจะให้เปลี่ยนแบบให้มันสดหมดเลยไง
ใช่ครับ
นะครับ ทั้ง ขั้วตัวผู้ขั้วตัวเมีย
ใช่ครับ
มันจะได้สายไฟมันจะได้
ครับ
ไม่กรอบเพราะตอนนี้พูดง่ายๆรถเก่าๆนี่
ใช่
แตะตรงไหนก็แปะ
กรอบประมาณครับความร้อนก็เยอะครับ สายไฟก็ตามอายุอะครับกรอบ
ครับครับครับโอเคนะครับนี่ช่างดอยบ้านท่อนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มาชมนะครับลีลา Kia Sportage นะครับของช่างดอยบ้านท่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้มาทำคลิปขาขึ้นปกตินี่บก.จะได้แต่คลิปขาลงนะครับ Kia Sportage นี้ถือว่าช่างดอยนี่นำมาปั้นนะครับจนเข้าที่เข้าทางเชี่ยวชาญนะครับฝังอาวุธหน้าก็คือใส่ limited slip ข้างหน้านะครับเท่ากับว่าเฟืองท้ายด้านหลังมี limited slip แล้วก็เฟืองหน้ามี limited slip ด้วย นะครับ คันนี้นะครับเรียกว่าช่างดอยปั้นจนเข้าที่เข้าทางนะครับมาสู้ศึกกับบก.นี่หลายครั้งเลยนะครับ ก็ไปได้แบบเรื่อยๆนิ่มๆนะครับมีเต็ดหน้าเป็นอาวุธทำให้ล้อหน้านี่มีการจับปล่อยๆสไตล์เต็ดนะครับช่วยด้วยปกตินี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของเต็ดหลังข้างหน้าเป็นอิสระอันนั้นก็จะลำบากอยู่นะครับ เกียร์รุ่นนี้นะครับก็เป็นเครื่อง 2,000 ครับเครื่อง 2,000 เบนซิน จำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นยุคประมาณปีพศนะครับพศ 2536 ประมาณนี้นะครับถึง 2540 กว่านะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีกลุ่มคนที่เล่นเกียร์พวกนี้มีอยู่บ้างนะครับแต่บางครั้งอาจจะย่อท้อนะครับแล้วก็หันไปเล่นรถรุ่นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับปรึกษานะครับ ช่างดอยนะครับบ้านท่อจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับดูลีลาครับนี่ครับเยื่อทางได้ขนาดนี้นะครับมากับบก.นี่หลายรอบแล้วนะครับคันนี้นะครับไม่มีบุบไม่มีแตกสลายเลย นะครับสามารถที่จะ สู้ทางได้ดีทีเดียวได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับพริ้วนะครับ ช่วงล่างนะครับ เป็นปีกนกก็ถือว่านุ่มนะครับ สามารถที่จะ สู้ทางได้เคียงคู่กับพวกกระบะ 4x4 หรือพวก PPV 4x4 ทีเดียวนะครับ ใครสนใจที่อยากจะปรึกษาช่างดอยบ้านท่อก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับแล้วลองปรึกษาดูเผื่อใครอยากจะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ Sportage แล้วก็ต้องการวาง Limited Slip ข้างหน้าก็เชิญหาช่างดอยได้เลยนะครับ
offroad ชอบลุยดงป่า ลำบากแค่ไหนเอาใจรวมแจกมองเห็นผมแก้มยิ้มแย้มใจ หวานใจล้อโต หากเธอโอเคมาโอละเฮตั้งเพลงได้ไหม รอเวทีกลางใจเป็นกำลังใจไอ้หนุ่มล้อโต offroad ครั้งนี้ที่จัด อยากจะขอพาเธอไปเดินโชว์ ให้ผู้คนมองแล้วร้องโอ้โหนางฟ้าคนโตล้อโตสมกัน หวานใจล้อโตฮักเธอโอเคมาโอละเฮสักเพลงได้ไหม รวมเต้นบนฟลอร์เวทีกลางไกลเป็นกำลังใจไอ้หนุ่มล้อโต เด็ก offroad ครั้งนี้ที่จัด อยากจะขอพาเธอไปเดินโชว์ ให้ผู้คนมองแล้วร้องโอ้โหนางฟ้าคนโตล้อโตสมกัน
ติดหินก้อนนี้ก้อนเขียวๆเนี่ย ตรงตรงตรง ตรงก่อน ตรงก่อนตรงอย่างเดียว โอเค แล้วไป เสร็จแล้วมาออกขวาหน่อย ลงไปถอยไป2 ฟุต 3 ฟุตแล้วขึ้นมา4 ฟุตครับ อีก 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 ถอยอีก ถอยอีกโอเคตอนนี้เขาขึ้นขอบหินนี่ ช่างดอย ช่างดอยขึ้นตรงนี้มันจะลำบากช่างดอยต้องมาดูเช็คหินข้างกับข้าง ช่างดอย หิน ช่างดอยต้องมีเนี่ยเอาไปหน่อยถอยหน่อยแล้วไปโอเคผ่าน โอเคผ่าน ซ้ายซ้ายโอเค ถอยหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ โอเค
พี่ไม่แบดบอลเหรอ
ใช่แล้วเยอะยิงตรงก็ได้ไม่ต้อง พอเรื่องใหม่ยิงตรง เรื่องใหม่ พอ
ติดล้อหลังขวาพี่
ติดใคร
ติดตรงกลางกับล้อหลังขวา ล้อหลังขวามันเป็นเนินชันพี่
อ๋อ
บางคันก็ขึ้นลายขวานะพี่บางคันขึ้นลายขวาแล้วแต่
แก้วนั่นเลย
เฮ้ยยิงได้เกียร์ผม
โอ้โห
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่เอาใหม่ได้อยู่เมื่อกี้ต้องหักขวาไว้อีก
พี่ถอยอีก
พอ
โอ้โห ทำไมฟอร์ดยืนหน้าซีดวะ
ซ้ายหน่อยครับซ้ายรัดนิดนึงครับซ้ายนิดนึงครับ โอเคซ้ายครับได้ครับได้ค่อยๆครับ ตรงยาวเลยครับตรงยาวเลย
มาครับช่างดอยครับช่างดอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดคลิปแล้ววันนี้คลิปนี้เป็นไงบ้างครับช่างดอยบ้านท่อ
ก็วันนี้เอา Kia Sportage มาทดสอบดูนะครับ
ครับ
ว่าจะผ่านเส้นทาง นี้ไหมโดยไม่มี winch นะครับวันนี้
ไม่มี winch แต่ช่างดอยก็มา หลายครั้งแล้วนะเส้นเนี้ย ครั้งนี้ยากสุดไหม
ครั้งนี้ก็ยากสุดครับ ก็ถือว่าหลุมตามคันหลังก็คือหลุมลึกหน่อยครับ
ตามใครตามใคร
ตามพี่ออ
อ๋อคันนั้นเขาขุดไว้ให้ใช่ไหม
ให้ครับ
คันหลังๆก็แย่เลยใช่ไหม
ครับ แต่ก็สนุกดีครับ
5L เขาขุดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็โหใช่ไหม
ครับ แต่ก็สนุกครับวันนี้ครับ
อันนี้ Kia Sportage ก็คือสูตรมีอาวุธเต็ดหน้า
เต็ดหน้าครับ
นะครับเต็ดหลังนะครับนี่ Kia Sportage นะครับสูตรเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ ทำรถ ช่างดอยบ้านท่อ นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับผม มาลูกกับเมียครบเลย ติดเข้ามานี่ตีงูตี
สนับสนุนโดย Nitto Header Turbo เร็วแรงไร้ขีดจำกัด สนใจติดต่อร้านท่อไอเสียใกล้บ้านคุณ หรือโทร 028925991 Nitto Header Turbo